สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คิง เวิลด์คลาส ทางช่องทาง YouTube ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลงานเมื่อวานนี้สเต็ปสี่สายสูงที่ผมได้วางไว้ให้ครับ กินเต็มถึง สาม คู่แล้วก็กินครึ่งไป หนึ่ง คู่ครับ และชุดนี้เนี่ยสี่คู่นี้สเต็ปสี่นี้นะครับผมได้จัดสรรวางไว้ให้กับพี่ๆในกลุ่มครอบครัวก็แตกกันไปแบบจุกๆกันด้วยนะครับนี่เลยนะครับผลงานนะครับและยังไม่พอครับรวมไปถึงนะครับฤทธิเทพสอแรกครับที่ผมวางไว้ให้ในกลุ่มครอบครัว สามสิบแปด คู่ยังไม่จบเลยนะครับวันนี้นะครับยังแข่งไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวไงเดี๋ยวอัปเดตในกลุ่มให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ในกลุ่มครอบครัวนี่คือผลงานตลาดสดที่ผมวางไว้นะครับที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับตลาดสดวันนี้เนี่ยหลุดไปแค่สองคู่ครับพี่ๆครับทั้งวันทั้งคืนนะหลุดแค่สองคู่นะครับนะสำหรับพี่ๆใดนะครับที่อยากเข้ามาตามกันจริงๆจังๆนะครับเพิ่มเพื่อนที่แอปพลิเคชันสีเขียวได้เลยนะครับ แอท เค จี เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาได้เลยเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับเข้ากลุ่มวันนี้นะครับได้หนังสือฟุตบอลเทคนิคดีๆรับไปด้วยแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมลักษณะของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ มาดูสายสูงคู่แรกของเราครับพี่ครับก็เป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านโคเปนเฮเกนนะครับจับพบด้านเอาบอกนะครับคู่นี้ก็ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับการเปิดตัวคู่นี้ครับก็โต๊ะเปิดมาให้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนนะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับต้องการ สอง ประตูครึ่ง สาม ประตูต่อศูนย์เต็มนะครับประมาณนี้ส่วนทางด้านกำแพงโอเวอร์เนี่ยเปิดมาค่อนข้างแรงมากๆนะครับถึง สามขีดสามจุดห้า เลยทีเดียวแล้วก็จ่ายก๊อกน้ำ แปดสิบ ให้ความสำคัญที่สกอร์สูงของทั้งคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานในตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับทางด้านโคเปนเฮเกนครับตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ห้านะครับมี สิบสี่ คะแนนนะครับลงเล่นในเกมลีกไปแล้วนะแปดเกมนะครับได้ชนะมาสี่ครั้งเสมอไปสองครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้งทำได้สิบห้าประตูแล้วก็เสียประตูไปสิบประตูถือว่าแปดเกมของโคเปเล่นในในเล่นในเกมลีกเนี่ยทำประตูถึง สิบห้า ประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอาบอกครับอยู่อันดับที่เก้ามีเก้าแต้มนะครับก็ลงเล่นแปดเกมเท่ากันครับชนะสามแล้วก็แพ้ไปห้าครั้งนะครับทำประตูได้น้อยมากๆครับแค่เจ็ดประตูเท่านั้นเองแล้วก็เสียประตูถึงสิบแปดประตูเลยทีเดียวสำหรับเอาบอกนะครับส่วนผลงานนะครับในการพบกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นฟุตบอลแพ้ทางกันด้วยนะทุกคนนะนะครับก็เป็นด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างโคเปนเฮเกนเนี่ยได้ใช้ถึงห้าเกมติดเลยนะครับไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้ให้กับเอาบอกเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยทางด้านโคเปนเฮเกนนะครับได้ใช้เอาบอกมา หนึ่งศูนย์ นะสกอร์อาจจะต่ำนิดหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าวันนี้นะครับเปิดค่อนข้างแรงต้องการถึงสี่ประตูเลยทีเดียวนะครับแสดงว่ามีอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูผลงานเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่านะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนช่วงนี้เนี่ยผลงานก็ค่อนข้าง drop เลยทีเดียวนะครับห้าเกมหลังเนี่ยได้ชัยไปหนึ่งครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ถึงสามครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับด้านมิเทแลนด์มานะครับสองประตูหนึ่งแล้วก็ไปแพ้กับด้านแรสโคนานะครับ สองหนึ่ง ด้วยนะครับโดยรวมห้าเกมหลังสุดของโคเปนเฮเกนเองนะครับก็ถือว่ายังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องทุกคนแล้วก็เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับด้านโคเปนะครับ ส่วนผลงานของด้านทีมเยือนครับอย่างด้านเอาบอกตอนนี้เนี่ยผลงานกำลังร้อนแรงนะจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับชนะต่อเนื่องมา สาม เกมติดต่อกันแล้ว แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะด้านอาเฟอร์เดริเซียนะครับ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ชนะด้านลิงบี้มาได้ สองหนึ่ง นะก็ผลงานก็ค่อนข้างดี แล้วก็มีประตูเนี่ยสี่ สาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับนัดที่ได้ชัยสามเกมติดเลยนะทำประตูได้ตลอดทุกเกมนะครับถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงาน ห้า เกมหลังเนี่ยผมว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบอกดูดีกว่านะแต่ถ้าเราไปย้อนดูที่ head to head เนี่ยโคเปนเฮเกนกินขาดนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเงื่อนไขวันนี้นะครับหน้าบ้านโคเปนเฮเกนเนี่ยเปิดมาถึง หนึ่งเจ็ดห้า เดี๋ยวเราไปดูกระแสกันหน่อยนะครับอ่าเปิดมาถึง หนึ่งเจ็ดห้า นะครับให้ด้านโคเปนเฮเกนเหนือกว่า ส่วนกำแพงโอเวอร์เปิดมาค่อนข้างแรงมากๆนะครับสามขีดสามจุดห้า ต้องการ สี่ ประตูขึ้นไปเท่านั้น ถ้าโจทย์เปิดมาแบบนี้ทั้งๆที่โคเปนเฮเกนผลงานไม่ได้ดีครับแต่ก็ถือว่าทำประตูได้ตลอดนะครับผมมั่นใจเลยว่าวันนี้ทั้งคู่ถ้าเจอกันในเกมนี้นะผมว่าโอเวอร์แตกนะครับโอเวอร์ผมว่าข้ามได้แน่นอน แต่หน้าบ้านนะใครจะไปเชียร์โคเปนเฮเกนก็ safe safe หน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าอยากดิ้นจริงๆ ให้ยืนโอเวอร์ที่สามขีดสามจุดห้า น้ำโค้กแปดเจ็ด เลยแล้วกันนะครับ มาดูสายสูงคู่ที่ สอง ของเราครับพี่ครับก็ให้มองไปที่ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านเบรบิกนะครับจะพบกับด้านอักราเนสคู่นี้ลงเตะในเวลานะครับตีสองสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับการเปิดตัวคู่นี้ครับโต๊ะเปิดมานะครับให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเบรบิกนะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้วก็จ่ายให้โอเวอร์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ให้ความสำคัญที่สกอร์โอเวอร์ด้วยนะครับดูจากก๊อกน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนี่ยนะครับให้ความสำคัญที่สกอร์สูงเท่านั้นนะครับส่วนผลงานนะครับในตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเบเดบิกตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับมี สี่สิบเก้า คะแนนลงเล่นในเกมลีกเล่นใน ยี่สิบสอง เกมนะครับได้ชนะมา สิบห้า ครั้งเสมอไป สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไป สาม ครั้ง ยี่สิบสอง เกมเนี่ยทำประตูถึง ห้าสิบสาม ประตูครับแล้วก็เสียประตู ยี่สิบแปด ประตูก็ถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับประตูของเบเดบิกส่วนทางด้านอักราเนสครับอยู่อันดับที่ สี่ เลยทีเดียวนะครับมี สามสิบสี่ คะแนนนะครับเล่นเกมในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง เกมเท่ากันนะครับชนะไป สิบ ครั้งเสมอ สี่ ครั้งแพ้ไป แปด ครั้งทำได้ สี่สิบเอ็ด ประตูแล้วก็เสีย สามสิบ ประตูครับก็ถือว่าทำได้ดีเสียเยอะเหมือนกันสำหรับหน้าทีมเยือนอย่างอักราเนสส่วนผลงานนะครับในการพบกันมานะครับ head to head นะครับก็เป็นด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเบเดบิกเนี่ยเอาชนะอักราเนสได้ถึง สี่ เกมนะครับแล้วก็เสมอในเสมอกันเนี่ยไป หนึ่ง เกมนะครับนัดล่าสุดครับเบเดบิกไปเล่นเกมเยือนนะครับไปเยือนอักราเนสถึงบ้านเลยแล้วก็ได้ชัยมานะครับ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็นัดที่ สอง เล่นในบ้านตัวเองนะครับเปิดบ้านเสมอกับอักราเนสไปนะครับหนึ่งประตูหนึ่งครับแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆคู่นี้ จะมีประมาณ สอง ประตูยืนพื้นตลอดทุกเกมจาก ห้า เกมล่าสุดครับ นัดล่าสุดมี สาม นัดที่ สอง มี สอง นัดที่ สาม มี ห้า ครับแล้วก็นัดที่สี่เนี่ยมี สี่ แล้วก็นัดที่ ห้า มี ห้า ประตูครับก็ถือว่าโอเวอร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผลงานทางด้านเจ้าบ้านตอนนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบเดบิกห้าเกมหลังสุดเนี่ยผลงานกำลังดีนะครับชนะติดต่อกันมา ห้า เกมติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ในเกมลีกนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะด้าน เอส เค นะครับโคปาวกมาได้นะครับห้าประตูสามก็ถือว่านัดล่าสุดกำลังมีกำลังใจนะแล้วก็ดูจาก ห้า เกมหลังของด้านเบเดบิกเองนะครับก็ถือว่าทำประตูได้ดีนะครับประมาณ สอง ประตูเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนนะครับมี สอง ประตูทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือเกมเยือนก็ตามผลงานการทำประตูของกองหน้าของเบเดบิกเนี่ย ใช้ใหญ่นะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างอักราเนสห้าเกมหลังเนี่ยผลงานก็ถือว่าพอรับได้นะครับชนะสามแพ้ไปสองนัดล่าสุดก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะอ่า เค เอ อาคูเรลี่มาได้นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปแพ้ เค อาร์ เรวิกนะครับ สี่สอง นะครับก็ถือว่าอักราเนสเองนะครับ ห้าเกมหลังเนี่ยไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือเกมเยือนก็ตามก็ถือว่าทำประตูได้ดีเหมือนกันทุกคนหนึ่งประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับนี่คือสถิติของอักราเนสเดี๋ยวเราไปดูกระแสของคู่นี้กันหน่อย กระแสคู่นี้ครับโต๊ะเปิดมานะครับให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบเดบิกเนี่ยเหนือกว่าแค่ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็จ่ายก๊อกน้ำล้นๆ เก้าสิบสอง เนี่ยให้เจ้าบ้านเบเดบิกแต่นะครับโอเวอร์พี่ๆลองสังเกตดูครับ สามจุดห้า คือต้องการสี่ประตูเท่านั้นแล้วอนาคตผมไม่แน่ใจนะว่าจะไหลขึ้น สามจุดห้าสี่ หรือเปล่านะครับคู่นี้ผมฟันธงเลยว่าถ้าเบเดบิกจะชนะจริงๆเนี่ยต้องชนะแบบเสียประตูให้กับอักราเนสแน่นอนเพราะว่าอักราเนสเนี่ยทำประตูดีมาตลอดนะครับจากห้าเกมล่าสุดคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับพี่ครับยืนโอเวอร์เต็มเวลาที่ สามจุดห้า หวังสี่ประตูเต็มเวลาครับ มาดูโอเวอร์ตัวที่สามของเราครับก็เป็นฟุตบอลโปรตุเกสนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านบาวิสตา เอฟ ซี นะครับจากพบด้านเบนฟิก้าคู่นี้โต๊ะเปิดมานะครับให้ทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างเบนฟิก้าเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บางสำนักเหมือนจะไหลขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับส่วนกำแพงโอเวอร์ยังเท่าเดิมครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับให้ความสำคัญที่สกอร์สูงด้วยนะครับส่วนผลงานในตารางคะแนนตอนนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านบาวิสตาครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับมีห้าคะแนนลงเล่นไปแล้วห้าเกมครับชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งทำได้สามเสียสี่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีสิบคะแนนนะครับเล่นไปแล้วในเกมลีกห้าเกมครับชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งทำได้เก้าเสียสี่ก็ถือว่าเบนฟิก้าทำประตูได้ดีต่อเนื่องเหมือนกันนะครับส่วนผลงานในการพบกันมาห้าเกมหลังสุดครับก็จะเป็นด้านทีมเยือนนะครับอย่างเบนฟิก้าที่ดูดีกว่านะครับชนะถึงสามเกมแล้วก็เจ้าบ้านบาวิสตาชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอในเสมอกันเนี่ยไปหนึ่งเกมนะครับคู่นี้พบกันมาห้าเกมเนี่ยโอเวอร์แตกมาสี่เกมแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยมีแค่สองประตูแล้วก็นัดที่สองเนี่ยมีห้าประตูสองประตูยืนพื้นจากห้าเกมล่าสุดของสถิติจากห้าเกมล่าสุดนะฮะส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับ อย่างบอวิสต้าห้าเกมหลังเนี่ยผลงานน่าเป็นห่วงทุกคนนะครับชนะไปแค่หนึ่งครั้งเองนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดก็เสมอด้านอามารอล่านะครับ สองสอง แล้วก็เสมอด้านเอสโตรีศูนย์ศูนย์นะครับทำประตูได้ค่อนข้างน้อยครับสำหรับเจ้าบ้านบอวิสต้าส่วนทีมเยือนครับอย่างเบฟิก้าผลงานกำลังร้อนแรงครับตอนนี้นะห้าเกมหลังเนี่ยชนะถึงสี่ครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดในเกมลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เอาชนะด้านสเวดนาชเวดามาได้ครับ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยในเกมลีกนะครับก็เอาชนะด้านซานตาคาร่ามาได้ สี่หนึ่ง นะครับก็ถือว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเบฟิก้าเองนะก็ถือว่าทำประตูได้ดีมากๆนะครับจากห้าเกมเนี่ยมีหนึ่งประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกระแสวันนี้ครับโต๊ะเปิดมานะครับให้ทางด้านนะครับ ทีมเยือนนะครับอย่างเบฟิก้าเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับอนาคตผมไม่แน่ใจว่าจะไหลไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือเปล่านะครับแต่กำแพงโอเวอร์เนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญที่สกอร์สูงอยู่นะครับยังมี สองจุดห้า นะครับก๊อกน้ำเจ็ดสิบสาม แล้วก็ สองจุดเจ็ดห้า ก๊อกน้ำเก้าสิบ ใส่โอเวอร์ได้นะครับถ้าคู่เนี้ยถ้าดูจริงๆเนี่ยมันมีให้เลือกได้สองมุมนะครับก็คือเลือกเชียร์ที่หน้าบ้านของเบนฟิก้า หนึ่งจุดห้า น้ำโค้กแปดสิบสาม หรือว่า จะเชียร์โอเวอร์ สองเจ็ดห้า แบบเบาๆก็ได้นะครับคู่นี้ผมให้ สอง มุมแล้วกัน ยืนหน้าบ้านเบนฟิก้าได้แล้วก็ติดโอเวอร์แบบเบาๆได้นะครับคู่นี้ยังกำกำกึ่งๆเป็นบอลหน้าเดียวเป็นบอลของเบนฟิก้าไปลุยโอเวอร์หน้าบ้านเบนฟิก้าครับพี่ๆครับ ก็มาสรุปสเต็ปสามสายสูงประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ของเราครับคู่แรกครับลงเตะเที่ยงคืนโคเปนเฮเก้นนะครับกับอัลบอกนะครับคู่นี้ยืนโอเวอร์เต็มเวลานะครับคู่ที่สองนะครับลงเตะตีสองสิบห้านาทีเบเดบิกครับจะไปเจอรัฐอักราเนสคู่นี้ก็ยืนโอเวอร์เต็มเวลาได้เลยนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับลงเตะตีสองสิบห้านาทีเท่ากันนะครับบาวิสตา เอฟ ซี เจอรัฐเบนฟิก้าคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่หน้าบ้านเบนฟิก้าได้แล้วก็ติดสูง สองเจ็ดห้า แบบเบาๆได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหานะครับกลุ่มฟุตบอลที่มันมั่นคงและมันปลอดภัยนะครับในกลุ่มครอบครัวของเราครับมีทั้งตลาดสดสูงแรกสูงหลังนะชุดกงไก่ช่วงการตัวเน้นหน้าบ้านตัวเน้นตัววีครับพี่ๆครับเข้ามารับกันได้เลยนะครับแล้วก็ได้ตับรับตำราหนังสือฟุตบอลจากที่ผมให้ไปด้วยนะครับเพิ่มเพื่อนที่แอปพลิเคชันสีเขียวครับพี่ๆครับ แอท เค จี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ครับไม่ยากครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ารู้สึกแล้วแต่กันยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ